เนี่ย ล้อนิวไททันขอบสิบแปด สูงเนาะ ขนาดสูงขนาดนี้ ลูกค้ายังอยากได้ขอบยี่สิบ คิ้ว คิ้วล้อหรือคิ้วสะพานเนี่ย ดีนะ มีผู้สนับสนุน กราบข้าง กราบข้าง กราบงามๆไปหนึ่งที สปอนเซอร์ มีเจ้าไหนเข้าอีกไหม มาหน่อยนะรออยู่ รีวิวทั้งที ไม่มีข้างหน้าได้ไง เนี่ย สเกิร์ตหน้า ผู้สนับสนุน สวยป่ะ หูแดง หรืออยากได้หูดำ ก็ทัก ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง หก สาม ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ ดับเบิลยู หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เพจ มิตซูบิชิจะเต็มทุกโปรโมชั่น บาย บักนาว หมดแล้วหมดแล้ว ไปได้แล้ว